เคยได้ยินเรื่องผีปอบกันใช่ไหม แต่รู้ไหมว่ายังมีอีกตำนานที่หลอนไม่แพ้กัน เรื่องผีเป้า น้อยคนนักจะรู้จัก สมัยก่อนมีหมอผีที่เลี้ยงผีเป้าไว้ใช้งาน ผีชนิดนี้จะคอยทำร้ายคนที่หมอผีสั่ง เป้าหมายคือใครที่ขัดผลประโยชน์หรือเป็นศัตรู วิธีการเลี้ยงก็สยองสุดๆ ต้องเซ่นด้วยของสดๆ เป็นประจำ ยิ่งเลี้ยงนาน ผีก็ยิ่งแก่กล้า ชาวบ้านเล่ากันว่า ถ้าใครโดนผีเป้าเล่นงาน จะมีอาการแปลกๆ ปวดท้องแบบไม่มีสาเหตุ ผิวหนังซีดเสียว แล้วก็ตายไปอย่างทรมาน มีอยู่ครั้งหนึ่ง ในหมู่บ้านชายแดน มีคนตายติดต่อกันหลายคน หมอผีประจำหมู่บ้านเริ่มสงสัย เลยลองทำพิธีดู ปรากฏว่าเจอผีเป้ากำลังกินเครื่องในศพอยู่จริงๆ หมอผีเก่งกล้าเลยต่อสู้กับผีเป้า สุดท้ายก็ปราบได้สำเร็จ แต่ตัวเองก็บาดเจ็บสาหัส ก่อนตายหมอผีคนนั้นได้เตือนชาวบ้านว่า ผีเป้ามันไม่ได้หายไปไหน มันแค่รอเวลา รอคนที่อ่อนแอ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สิ่งที่มองไม่เห็นอาจจะน่ากลัวกว่าที่เราคิด ระวังตัวกันให้ดีนะ อย่าประมาทกับเรื่องลี้ลับ